ก็แนะนำตัวกันนิดนึงเนาะพี่โต้งเนาะรู้จักกันแล้วนะครับจากมูลนิธิสยามกัมมาจลแล้วก็
สวัสดีครับ
สวัสดี ผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะครับแล้วก็น้องๆนะครับต้อนรับเข้าสู่งานฉายหนังเล่าเรื่องเมืองเราก็โดยโครงการของยังฟิล์มนะครับเล่าเรื่องเมืองเรานะครับก็ สำหรับวันนี้เรามาชวนดูหนังกันจากที่คราวที่แล้วที่เราเจอกันเมื่อประมาณเดือนมีนาคมเนอะที่เข้ามาเรียนรู้เทคนิคการทำสารคดีสั้นกับพี่ๆกลุ่มยังฟิล์มนะครับในโครงการเล่าเรื่องเมืองเราเนาะเราก็ได้ความรู้ไปแล้วก็กลับไปลองทำจริงทำงานจริงเนาะเราลองวันนี้เราจะลองมาดูกันซิว่าผลงานที่เราทำเสร็จแล้วหน้าตาเป็นยังไงบ้างแล้วก็มีอะไรที่เราจะสามารถแลกเปลี่ยนในการทำงานกันได้บ้างในช่วงเช้านะครับก็จะเป็นในเรื่องของการดูหนังเนาะถึงตอนช่วงเที่ยงทานข้าวเสร็จกลับมาเราก็จะเป็นห้องที่ทำกระบวนการเรียนรู้ร่วมกันเนาะเราก็จะถอดบทเรียนกันว่าจากที่เราไปทำมาเนี่ยเราเจออะไรบ้างแล้วเราสามารถเรียนรู้อะไรกันบ้างนะครับแล้วก็ ต้อนรับ เรียกว่าวิทยากรดีไหมไม่ได้วิทยากรเป็นพี่ใจดีมาคอมเมนต์เป็น พี่ปรัชญาปิ่นแก้วนะครับให้ฟิล์มแนะนำนิดนึงพี่ปรัชญา
ก็พี่ปรัชญาปิ่นแก้วนะครับถ้าเกิดว่าใครเคยดูภาพยนตร์บู๊แอคชั่นอย่างองค์บากนะครับก็ฝีมือพี่ปัดเขานะครับผมวันนี้เดี๋ยวพี่ปัดก็จะมาคอมเมนต์น้องๆนะคอมเมนต์พวกเราว่าเอ๊ะหนังควรจะเดินยังไงต่อนะครับแล้วก็อีกท่านนึงนะครับคืออาจารย์ประจวบผลิตผลการพิมพ์นะครับก็ท่านนี้น้องๆคงเคยเจอกันแล้วในค่ายนะครับวันนี้ท่านก็ให้เกียรติมาเป็นวิทยากรเอามาเป็น commentator ด้วยนะครับผม
ก็ ขอต้อนรับนะครับแล้วก็ขอบคุณขอต้อนรับทุกทุกท่านนะครับหนังวันนี้ทั้งหมดเรามีแปดเรื่องเนอะจากสิบสองกลุ่มที่เข้าร่วมแต่ว่ามีเพื่อนๆบางกลุ่มไม่สามารถเข้าร่วมได้เนื่องจากติดภารกิจติดงานแล้วก็ติดหลายๆอย่างเนาะรวมถึงเรื่องของศาสนาด้วยที่เลยไม่สามารถเข้าร่วมได้ในวันนี้นะครับหนังสำหรับสี่เรื่องเช้าเดี๋ยวให้พี่ฟิล์มแนะนำแล้วกัน
ครับก็มี สี่เรื่องเช้านะครับก็จะเป็นเรื่องที่เรากรุ๊ปมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมขยะนะครับแล้วก็ พักคุยกันแป๊บหนึ่งนะฮะประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็เดี๋ยว คนทำนะฮะผู้กำกับทีมงานก็จะออกมาพูดคุยกันข้างหน้านะครับแล้วก็จะมีวิทยากรพี่ๆใจดีมาพูดคุยถึงหนังของเรานะครับแล้วก็หลังจากพักครึ่งแล้วเนี่ยเราก็จะฉายอีกสี่เรื่องนะฮะสี่เรื่องหลังเนี่ยจะเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องชุมชนนะครับเช่น ตามรายชื่อนี้นะครับดังนั้นใครรู้ตัวก่อนหลังก็เตรียมตัวเตรียมใจดูหนังตัวเองได้เลยนะครับ
อ่าสำหรับช่วงเช้าสี่เรื่องนะครับก็เป็นสุขจริงหรือ นะครับ จากกลุ่มฮักนะเชียงยืนใช่ไหมครับแล้วก็เยาวชนอาสาร่วมใจพัฒนาลดขยะชุมชนเป็นของลำปาง เอ็ม พี ดับเบิลยู น้ำมือของสันป่าไร่ใช่ไหมครับแล้วก็ขี้เดียดของ ดอนหนองจน เนาะตอนนี้ดอนหนองจนไม่ได้มาด้วยนะครับแต่ยังไงเดี๋ยวเราดูผลงานเพื่อนไปพร้อมๆกันเนาะยังไงรบกวนฟิล์มต่อเลยครับ
ครับผมก็พี่เฟรมพร้อมแล้วใช่ไหมครับหนัง งั้นเดี๋ยวเรา ดูหนังกันแป๊บหนึ่งนะฮะ